โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับ Lisa Slot X สอง นะทุกคน อย่างแรกเลยนะทุกคนไปกดติดตามช่องนี้ไว้ก่อนนะทุกคน กดลงติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเกมใหม่ๆที่ลิลงนะคะทุกคน โอเคนะคะ วันนี้ลิก็มาเล่นเกมสาวถ้ำนะ Treasures of aztec นะคะ ก็มาเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้านะทุกคนนะ แตกจริงจ่ายจริงอะไรจริงนะทุกคน วันนี้ลีเอางบมา สองพัน นะทุกคนก็มาจะปั้นทุนสาวถ้ำนะ ช่วงนี้ก็เล่นแต่สาวถ้ำนะทุกคนนะ แต่ว่าถ้าใครอยากให้ลีเล่นเกมอะไรนะคะ ก็สามารถขอเข้ามากันได้ แต่ว่าช่วงนี้ลีจะอินกับแมวและสาวถ้ำมากๆทุกคน อ่ะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคน ก็อยากจะบอกว่านะคะ ก็เบ็ดสิบบาทกดไปเลยนะแม่ กดเองนะ <laughs> วันนี้กดเองไปก่อนนะแม่ เดี๋ยวมันแตกเองนะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าสาวถ้ำนะคะ เป็นเกมที่เหมาะกับคนทุนน้อยนะทุกคนนะ ส่วนใครที่มีทุนน้อยเนี่ย ลิแนะนำให้ไปลองเล่นสาวถ้ำดูนะ เพราะว่าสาวถ้ำนี่เขาเอ่อเหมือนให้โอกาสคนทุนน้อยได้แตกนะทุกคนนะ จากที่ลิเคยเล่นทุนน้อยก็แตกอยู่นะทุกคน เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ วันนี้ลิปั่นเองนะทุกคนนะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้ลิด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ ใครใจดีก็ฝากกดแชร์ด้วยนะทุกคนนะ กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งอ่ะ พูดสลับงงมากแม่ทุกคน อ่ะ วันนี้ลิกดเองนะทุกคนนะ อืมมาค่ะแม่ มา มันเบ็ดสิบบาทไม่หมาดเนาะทุกคน ลิขอเบ็ดเจ็ด ห้าบาทซื้อออกไปเลยทุกคน ฟีเจอร์นะ ซื้อไปเลยจ้ะแม่ อ่ะ เบ็ดห้าบาททุกคนซื้อมาก็เป็นฟีเจอร์ไม้ละสองร้อยห้าสิบทุกคน หนูเองก็อยากรู้ว่านะทุกคนลิซื้อ อุ้ย สวย ไหลสวยทุกคน เอาแล้ว มา ไม้นี้ทุกคนต้องได้แหละ ต้องได้แหละ เพราะว่า ไม้ ไม้ละห้าบาท สามร้อย สามร้อยขาดตัวทุกคน ซื้อไปเลย ไม้ละสองร้อยห้าสิบทุกคน ต้องรอดนะแม่ เอ้ย เหลืออีกห้าสิบเท่านั้น ยังไง เจต้องเข้าแล้ว โอ้โห ไม่หล่นมาวะเจอะ ไม่เป็นไรเหลือสองหมุนสุดท้าย คูณเยอะนะทุกคน รอบนี้ โอ้ my god โอ้ยขาดคิวช่องแรก ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลว่ะทุกคน อ่ะ ลีขอเปลี่ยนเบ็ดนะละกันนะ มา เบ็ดสิบนะทุกคนนะ สิบต้องหล่นลงมาแล้ว เฮ้ย ทำไมอ่ะ ขอสิบไม่ได้หรอ เจหล่นมาเฉย อ่ะ วันนี้ลี่ขออาศัยกดเองนะทุกคนนะ คล้ายๆเหมือนกดไปเดี๋ยวแตกเอง <laughs> อะไรประมาณนี้ อ่ะ เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับนะทุกคน ไหลๆหน่อยลูก ขอเข้าฟรีเกมอีกรอบนึงได้ไหม ไม่แบบไม่ซื้ออะ เบ็ดสิบเลยนะทุกคน สวยงามดอกนี้ ใครที่เข้ามาใหม่ก็สวัสดีด้วยนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลีดด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคนเพื่อไม่ให้พลาดเกมใหม่ๆนะที่ลีเอามาลงนะ เอามาเล่นให้ดูนะทุกคนนะ ยังไงก่อน ยังไงก่อน โอ้ยขาดน้ำม่วงช่องแรก อันนี้ลิกดเป็นเทอร์โบ เอ้ย <laughs> เป็นออโต้อะ ลงงงลวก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 อะไรก่อนงง <laughs> งงมากแม่ หน้าแดง หน้าแดงมาลูก หน้าแดง หน้าแดง ขอร้องแหละ เออ เลิศ เลิศ วายไม่เข้าช่องหนึ่งด้วยนะ ประเด็น ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมเสียงไม่เหมือนเดิมทุกคน นะ เป็นรองนะทุกคน ลองโคยังแบบ เออ ยัง ยังไออยู่ทุกคนนะ โคหายแล้วก็ยังเป็นรอง อุ้ย นี่สวย จวดจ้าด จวดจ้าด สาวทำของเรา สาวทำของเรา บัตตาบัดใจมากเลยนะแม่ บัดตาบัดใจมากเลยนะแม่ มาค่ะ สุดท้ายแล้ว ยังไงพี่เกม อุ้ย มา ใส่เคเตอร์สองตัว โอ้โห ไม่เข้าของจริง <laughs> เฮ้ย ดูดคืนหรอ หรือยังไง เอาไงดีอะ เอาต่อไงกับชีวิตดี อาเบสสามบาท ซื้อ ซื้อไม่ได้ว่ะทุกคน ซื้อไม้นี้ละกันนะ ไม้ละหนึ่งร้อยสุดท้าย หนึ่งร้อยสุดท้ายขาดตัวทุกคน มา รอดไม่รอดทุกคน ความหวังของหมู่บ้านแหละ หนึ่งร้อยสุดท้ายทุกคน ขอร้องและแตกให้ลิ้นหน่อยละกันนะ จริงๆทุนสองร้อยเนี่ยทุกคน ได้กำไรสัก สอง สี่ร้อย ห้าร้อยก็ พอแล้วนะทุกคนนะ จริงอย่าไป ไกลอะไรขนาดนั้นนะทุกคนนะ ก็ถ้า หมดสองร้อยเดี๋ยวเติมใหม่ทุกคน <laughs> หมดสองร้อยเดี๋ยวเติมใหม่ ก็เล่น ครั้งละน้อยๆดีกว่าทุกคนนะ ถ้าเล่นเยอะนี่คือแบบเดี๋ยวเบ็ดหนักนะ ถ้าใครเบ็ดหนักแล้วแตกนี่ก็คือดวงดีนะ แต่ถ้าไม่ เบ็ดหนักแล้วคือโดนดูดนี่ก็คือแบบ ไม่ได้นะแม่ เราต้องเปลี่ยน step การเล่นใหม่นะทุกคนนะ ไม่งั้นไม่รอดนะ อ่ะ หนึ่งหมุนสุดท้าย โอกาสสุดท้าย โอ้ เฮ้ย อันนี้ขาดทุนทุกคน ได้มาเก้าสิบแปดบาท ขาดไปสองบาททุกคน เอ้ย สาวถ้ำเล่นเราแล้วตอนนี้ เอาไงดี จะไปไงต่อดี เหลือเก้าสิบเก้าขาดตัวทุกคน ฉันจะเอาไงต่อดีอะ วัด วัดใจไปแม่ เบ็ดห้าสิบไปเลยอะ เบ็ดห้าบาท โอ้ย เบ็ดห้า อะไรก่อนไปเบ็ดห้าสิบ โอ้ย ไปหมดแล้วสมอง สมองสมองไม่เหลือแล้วเนี่ย โดนโควิดกัดกินไปหมดแล้วทุกคน หัวจะปวด หัวจะปวดสุดท้ายแล้ว เฮ้ย ยังไง comeback หรือเปล่า มา อย่า อุ้ย comeback หรือเปล่าทุกคน ได้เข้า free game ว่ะ ไอ้ยาสาวถ้ำยังสงสารเราอยู่ทุกคน สาวถ้ำยังเลี้ยงเราอยู่อ่ะ มา กำลังเข้มข้นเลย ไม่เข้มข้นเราไม่หยุด ยังไงก่อน โอ้โห โอ้โห หน้าม่วง หน้าม่วง ครั้งที่สาม โอ้โห ถ้าไม่ ถ้าไม่แตกนี่คือแบบ ปวดหัวเหมือนกันนะ หัวจะปวดเหมือนกันนะ ยังไง หัวจะปวดอยู่นะ หัวจะปวดอยู่นะ มา ฟรีเกมรอบนี้นะ ลิขอหน่อยเหอะ ขอหน่อยเหอะ อ่า ฟ้า เออ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว โอ้ อ่ะ สาวทำช่วยเราแค่นี้ทุกคน แปดสิบสาม นะ โอ้ my god อ่ะ ถือว่าได้กำไรมานิดนึงแล้วกันนะ ยังไง หนึ่งร้อยบาท ขาดตัว หนึ่งร้อยขาดตัว ยังไง เบ็ดห้าทุกคน หุย หุย มาแล้วค่ะไซเคเตอร์ลูกรัก อายะ มารอบนี้ลีขอแล้วกันทุกคน เข้าให้รอบที่สองนี้อย่างเร็วจวดจาดเนี่ย แตกให้ลีโอ้โหขาดหน้าชมพูช่องแรก ขอร้องแหละเข้ามาแล้วก็แตกให้หน่อยนะ โอเคมา โอ้โหหมุนสุดท้าย สุดท้ายสุดโอ้ยหัวจะจุดโอ้ยอะไรก่อน หัวจะปวดนะทุกคน หัวจะปวดเคต้องเข้าแล้ว โอ้โหเอมา comeback เปล่าสามหมุนสุดท้าย comeback หรือเปล่า ไอ้ยะมา ยังไงก่อน จวดจัดหน่อยเร็ว สาวถ้ำของเราวันนี้ จวดจัดหน่อยนายเขียวลูก โอ้ย ยังไงหน้าเขียวช่องแรก ไม่เข้าอ่ะทุกคน เฮ้ยหัวจะปวด อ่ะได้มาห้าหนึ่งหกนะทุกคนนะ ฟรีเกมของเรานะทุกคน ไม่ค่อยจวดจ้าดเท่าไหร่โอ้ว้าว หน้าทอง เออยกแพงมาแตกนอกทุกคนควันหลงว่ะ ควันหลง อ่ะสามหมุน สุดท้าย สุดในรุ่นหรือเปล่า ยังไงก่อน ไม่หยุดนะทุกคนไปต่อแม่ เบ็ดสิบไปเลยค่ะแม่ อ่ะค่ะกดเองเลยค่ะเอาไงดี กดเองนะแม่ ไม่ไหวกดเองออโต้ไปเลยค่ะแม่ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะทุกคนใครที่เข้ามาดูยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคนนะเพื่อไม่พลาด คลิปลงเอ้ย ลิลงเกมใหม่ๆนะทุกคนโอ้เมื่อกี้ยังสวย เกือบจะยกแผงครึ่งแผงนะทุกคนนะ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดนะคะเล่นเกมลงใหม่ๆอะไรก่อนโอ้ยงงเรียงคำพูดพูดมั่วๆซั่วๆแหละ อ่ะเบ็ดสามสิบวัดใจไปเลยค่ะแม่ มาเบ็ดสามสิบ มาค่ะแม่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 มาเร็วมาเร็ว เคมา เอ้ยเคต้องเข้าแล้วช่องสามลูกมาเร็ว เคลูกรักมา ขอร้อง โอ้ วายมาช่องผิด ดูสิฉันจะรอดไหมดูสิ ดูสิ ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่สตา <laughs> ลองมัวทุกคน อ่ะให้หมุนไปก่อนนะแม่โอ๊ย ทำไมไม่หยุด ทำไมฉันไม่หยุดตอน นะ งงมากทุกคน มาแล้วก็ไปให้สุดๆไปเลยแม่ สุดๆไปเลยสิมา สุดๆไปเลย หน้าแดง เฮ้ย free game มา ไอ้อะ ถือว่าให้โชคให้ราบทุกคนเพราะว่าเป็นสามสิบนะ อ่ะ นี่คือถ้าจบอ่า free game รอบนี้ลิไม่ไปต่อแล้วทุกคนนะ ถือว่า มันดูดคืนแล้วมันเริ่มดูดคืนแล้วเนี่ยก็คือเป็นครั้งสุดท้ายที่ จะเล่นต่อทุกคน มา free game รอบนี้ ยังไงหกหมุนสุดท้าย หกหมุนสุดท้าย ยังไงก่อน เฮ้ย อุ้ยฟรีในฟรีถ้าซ้อนก็จะดีมากเลยนะเพราะว่าคูณสี่เองทุกคน อย่างน้อยก็ เอ้ยมาเหอะณเวลานี้อะไรก็ได้ทุกคน free game เข้ามาเหอะ scatter อือสวยงามมา จัดว่าเด็ดทุกคนซ้อนเฉย แล้วก็คูณสิบไปแล้วเรียบร้อยทุกคน หมุนฟรีไปเลยจ้ะแม่ bet สิบ bet สามสิบนะทุกคนหมุนฟรีไปเลยสิบสามหมุน กำลังเข้มข้นนะทุกคนนะ ถ้าไม่เข้มข้นเราไม่นอนนะ ยังไง แตกให้ฉันหน่อย สาวทำลูกรัก นายเขียว นายเขียว นายเขียวโอ้ไม่สิบ สวยงามตามคำเรียกร้องว้าว โอ้โห ขาดตัวเดียว scatter ถ้าเข้าอีกเป็นแบบหมุน free game ซ้อน free game สองรอบเลยนะทุกคน เหลือเจ็ดหมุนมาเบามา เหลือเจ็ดหมุนมา มาเร็ว โอ้โห อย่าเกลือเลยมาสามหมุนสุดท้ายขอแบบแจมแจม แจมแจมไป อุ้ยซ้อนหล่อมา ไม่ซ้อนว่ะทุกคน โอเคทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ ได้มาหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกนะ ก็หยุดสิคะแม่ใครจะไปต่อนะทุนสองร้อยแตกมา สองพันสองร้อย นะทุกคนเท่ากับลิได้กำไรก็ สองพัน นะทุกคนนะ อ่ะ ไม่ได้วะซื้อไม่ได้ทุกคน ไม่ได้อีกไม่พอ มา ซื้อปิดท้ายแล้วกันทุกคนนะไม้นี้ ร้อยห้าสิบนะ เอามาดูกันว่าไม้นี้นะจะรอดไหมทุกคน ลีขอปิดท้ายด้วยไม้ละร้อยห้าสิบนะกันนะทุกคน เพราะอย่างน้อยลีก็ได้กำไรมาแล้วนะ สองพันนะ โอ้ my god ไม้นี้ดูทรงแล้วจะขาดทุนนะทุกคน <laughs> ไม่น่าจะได้กำไรนะ ก็จริงๆก็สาวถ้ำมาในช่วงท้ายๆนะทุกคนนะ เกลือและอันเนี้ย อะเกลือสุด อะอย่าไปซื้อนะทุกคนวันนี้นะ สาวถ้ำนะทุกคนวันนี้ซื้อไม่ได้นะทุกคนนะ ขาดทุนนะได้มาเก้าบาทนะขาดยับเลยอันนี้ โอเคทุกคนวันนี้ก็ได้กำไรมา สองพัน นะทุกคนนะ ส่วนใครชอบเกมนี้ก็ ฝากกดไลค์ให้ลิด้วยนะทุกคน แล้วก็ฝากกดติดตามนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามและรับชมมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดติดตามลิด้วยแล้วกันนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ ก็ ใครจะขอเกมอะไรนะคะ นอกเหนือจากสาวทำนะ ก็ขอมาได้นะทุกคนนะ ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะทุกคน โอเค เจอกันเกมหน้าทุกคน วันนี้ทุนสองร้อยนะ ก็แตกมา สองพัน ก็ถือว่ากำไรแบบจวดๆเลยทุกคนนะ คนทุนน้อยนะ ดู ดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคน อ่ะ ไปแล้วทุกคน see you ในเกมนะ อ๋อ อย่าลืมนะคะ แล้วก็ใครอยากจะเล่นค่ายเดียวกันก็ลิงก์ใต้คลิปนะ หรือว่าหาลิงก์ไม่เจอก็ไป search หาใน Google นะ ที่ Megagame หกห้าทุกคน ไปแล้วทุกคน เจอกัน บ๊ายบาย